โอ้แต่ก่อนใหญ่ๆแท้หินนะ สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม ง่ายหินง่ายหินพี่น้อง งานใหญ่หินมาเนี่ย อยู่อยู่เขาแก่อย่างเดียว ทำยังไงก็ได้ให้มันแปลน ให้มันแปลนเอิดเติด หินหลายมันเกะกะเคี่ยวมากองไว้ก่อน ให้มันแปลนเอิดเติดเลย การทำงานของ sk สองร้อย ตัวนี้เป็น Super เอ็กซ์ เอ็ม พี่น้อง ขีดแปด งานใหญ่หินโยก งานเคลื่อนย้ายหิน จะก้อนบึ้มบึ้ม อ่าค่อยๆโยกเด้อระวังมันปิดใจเจ้าของ ไงง่องพี่น้อง ไงง่องเลย
สลัก เครื่องตัวนี้ กูเดี๋ยวเข้าอยู่นี่ไป
ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยล่ะ
เอา แล้วแถวตัวฟังเนี่ย
อืม
ฟังขวา กูเดี๋ยวเข้าอยู่ไปเยอะคนไปข้อนหลังข้อนลงสิ เนี่ย ตัวกิ๊บล็อกมันหาย ล็อกตัวนั้นไหมน่ะ เนี่ยสลักมันถอนออกมา
เออเอาค้อนยืมค้อนไปเถอะ เอาค้อนสร้างดู นี่เนาะ บ่เห็นเลยบ่
ว่าปกติข้อมันอยู่นี่น่ะ
เออ สลักดินพี่น้อง โอ้ย หาบ่ดี โอ้สลักมันเสียติ
ว่าตัวกิ๊บล็อกข้างใน
โอ้
กิ๊บล็อกเป็นแหนนนี่เนี่ย
เออเออ โอ้มันกิ๊บล็อกแหวนบ่
แหนน
อืม
กิ๊บล็อกแหวน แหวนอยู่ไหนดิไหนเขียวบุดิ
เออ
ฟังนี่แหละ
อืม
เอาอันแหวนสปริงใส่ตัวนึงรอบนึงนะมัน มันมาอยู่นะ
เอานักรบนักรบ นักรบย่อมมีบาดแผลนิดนึง
มีตัวเดียวละตัวฟังละที่มันหายอ่ะ
เออเบิ่งเอา นักรบพี่นักรบพี่น้องนักรบ นักรบย่อมมี สลักหลุดหน่อยนึงพี่น้อง สลักแขวสลักแขว ต่อต่อต่อ ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวมาทอดขึ้นมานี่ก็แล้วแล้ว เอ้ย เสียงเสียงหินสี กับเหล็กสีกับหินนี่ไงงองๆพี่น้อง พูดอะ เอ้ย บัว สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ